โอเคนี่นะครับ 36,940 LTC นะครับ Satoshi LTC การชำระปกตินะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมช่องอ้วนซ่า Channel นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปไหนอยู่นะครับ หากสงสัยว่าคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปนั้นได้นะครับผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเคก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ผมก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเควันนี้ผมจะมาอัปเดตการถอนเป็นเว็บ Mix Faucet นะครับเป็นเว็บนี้เลยนะครับ โอเคหน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้นะครับคุณสมบัติของเว็บนี้นะครับก็จะเป็นการชำระทันทีนะครับก็ถอนเข้าเขาบอกว่าการจ่ายหรือรายวันเป็น Faucet Pay Binance นะครับ โอเคแล้วก็ Binance Smart Chain Coinbase Payeer นะครับเขาบอกว่าถอนเข้าได้หลายกระเป๋านะครับนี่นะครับ Faucet Pay Binance Binance Smart Chain นะครับ Coinbase แล้วก็ Payeer นะครับตรงนี้นะครับในการถอนของแต่ละกระเป๋านะครับจะมีขั้นต่ำแต่ของแต่ละกระเป๋าไม่เหมือนกันนะครับ โอเคนี่นะครับกระเป๋าที่รองรับนะครับ จะเป็น Binance Smart Chain Binance Coinbase Faucet Pay แล้วก็ Payeer นะครับแต่อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าคือกระเป๋าอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันวิธีการสมัครนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยสมัครนะครับก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับก็ให้เพื่อนๆใส่ชื่อผู้ใช้ที่เราจะตั้งขึ้นมานะครับแล้วก็อีเมลนะครับ แล้วก็รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับพอเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เลื่อนตรงนี้เพื่อแก้ captcha นะครับตรงนี้นะครับ วิธีการแก้ captcha ก็คล้ายๆกับกระเป๋าสตางค์โปรเลยนะครับทำอย่างนี้นะครับแล้วกดลงชื่อได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคถ้าเราเลื่อนเกินนะครับมันจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับอย่างนี้โอเคอันนี้ได้นะครับเป็นสีเขียวแล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ โอเคตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ที่ 4,115 เหรียญนะครับตรงนี้นะครับโอเคหน้าเว็บก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาเหรียญนะครับก็ให้เพื่อนๆมาดูตรงที่คำว่ารับโทเค็นตรงนี้นะครับนี่นะครับ ตรงนี้จะเป็น faucet นะครับ faucet ตรงนี้นะครับทุกๆ5นาทีนะครับ จะได้อยู่ที่50เหรียญนะครับวิธีการทำนะครับก็ให้เพื่อนๆแก้ captcha ตรงนี้นะครับ โอเคพอเสร็จแล้วเราก็แก้ captcha ตรงนี้ five four eight อย่างนี้นะครับแล้วกดรับรางวัลได้เลยนะครับ โอเค ก็ได้เพิ่มมาอยู่ 50 เหรียญนะครับ เราก็รอเวลาอีกประมาณ 5 นาทีมาเคลมใหม่นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น faucet นะครับ mass faucet นะครับ หรือว่า faucet เร็วนะครับ โอเค ทุกๆ 1 นาทีนะครับ จะได้อยู่ที่ 25 เหรียญนะครับ วันนึงทำได้อยู่ที่ 200 ครั้งนะครับ วิธีการทำก็เหมือนกันเลยนะครับ แก้ captcha ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแก้ captcha ก็จะเป็น 9 7 นะครับ แล้วก็ 2 แล้วก็กดรับรางวัลได้เลยนะครับ โอเค เราก็จะได้เพิ่มมาอีก 25 เหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น auto faucet นะครับ auto faucet ตรงนี้นะครับ โอเค ก็จะทำตรงนี้ก็จะทำได้นะครับ เพื่อนๆต้องไปทำ short link มาก่อนเพื่อเอา Energy มาทำ auto faucet ตรงนี้นะครับ โอเค เราไปดูตรง short link กันบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็มีอยู่ที่ 37 short link นะครับ แล้วก็ถ้าทำทั้งหมดผมจะได้โทเค็นอยู่ที่ 2,010 โทเค็นนะครับ แล้วก็พลังงานบวกอีก 370 พลังงานนะครับ แล้วก็บวกอีก 370 ประสบการณ์นะครับ ตรงนี้นะครับ วิธีการทำก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าอ้างสิทธิ์ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ทำ1ครั้งจะได้อยู่ที่ 70 โทเค็นนะครับ แล้วก็ 10 Energy นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไม่ขอทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ โอเค ส่วนอันนี้จะเป็น PTC นะครับ PTC ตรงนี้นะครับ วันนี้ของผมมีอยู่ที่ 21 PTC นะครับ โอเค 21 PTC ถ้าทำทั้งหมดผมจะได้อยู่ที่ 425 โทเค็นนะครับ แล้วก็บวกอีก 21 พลังงานนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้จะใช้เวลาอยู่ที่ 40 วินาทีนะครับ จะได้อยู่ที่ 70 โทเค็นนะครับ อันนี้ 25 วินาทีอยู่ที่ 40 โทเค็น 15 วินาที 30 โทเค็นนะครับ 5 วินาทีอยู่ที่ 15 โทเค็น 15 เหรียญนะครับ วิธีการทำก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าดูตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เราก็รอตรงนี้ให้ครบ 5 วินาทีนะครับ เดี๋ยวเขาจะส่ง captcha มาให้เราแก้นะครับ อย่างนี้ โอเค เขาก็จะส่ง captcha มาให้เราแก้อย่างนี้นะครับ แล้วก็แก้ captcha นะครับ อย่างนี้ โอเค ถ้ามันไม่ถูกนะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆให้มันตรงนะครับ ใกล้เคียงที่สุดนะครับ โอเค อย่างนี้นะครับ พอเสร็จแล้วกดตรวจสอบได้เลยนะครับ อย่างนี้ โอเค ก็ได้มาเพิ่มนะครับ อีก 15 เหรียญนะครับ ประมาณนี้ก็ทำดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูจนครบเลยก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีเวลานะครับ โอเค ส่วนอันต่อไปนะครับ อันต่อไปจะเป็นแบบสำรวจนะครับ ตรงนี้ โอเค แบบสำรวจตรงนี้เขาบอกว่าจะมีเวลาพักสูงสุด 2 วันสำหรับทำแบบสำรวจที่เสร็จสิ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ส่วน Offer Wall นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สายทำ Offer Wall นะครับ เพื่อนๆต้องถึงเลเวล 5 ก่อนนะครับ ถึงจะทำได้นะครับ ก็เว็บนี้นะครับจะมีเป็นการขุดด้วยนะครับ การขุดด้วย CPU นะครับนี่นะครับขุดด้วย CPU นะครับ ตรงนี้ โอเคเพื่อนๆก็ลองมาเล่นกันดูได้ แต่ผมก็ไม่แนะนำนะครับถ้าเพื่อนๆขุดแล้วเครื่องเพื่อนๆจะค้างมากค้างมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ายิ่งทำในมือถือนะครับ ยิ่งค้างเลยนะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ โอเค ส่วนอันนี้จะเป็นงานนะครับ งานตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองมาอ่านดูนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค เพื่อนๆมาอ่านดูแล้วก็ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นแพลตฟอร์มสร้างวิดีโอ1วิดีโอนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็กดส่งได้เลยนะครับ โอเค ส่วนอันนี้จะเป็นวงล้อนะครับ วงล้อตรงนี้นะครับ ก็รอเวลา 5 นาทีนะครับ การหมุนนะครับ ใช้อยู่ที่ 30 Energy นะครับ ตรงนี้วันนึงทำให้เล่นได้อยู่ที่ 50 ครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ Energy ผมยังมีไม่น่าถึงนะครับ อยู่ที่ 30 พลังงานนะครับ ตรงนี้ โอเค ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นหมวดของเกมนะครับ ตรงนี้ อันนี้จะเป็นหมวดของการลงโฆษณาตัวช่วยนะครับ อันนี้จะเป็นช่วยก็คือข่าวสารของเว็บนะครับ เว็บนี้ก็ยังเปิดอยู่เรื่อยๆ อัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2022 นะครับ โอเค นี่นะครับ เขาก็เพิ่มอะไรเข้ามา เขาก็บอกว่าเพิ่ม captcha ใหม่ โหมดแบบทดสอบ โหมดทดสอบนะครับ ตรงนี้จากผู้ดูแลระบบ Make for s นะครับ ตรงนี้นะครับ เขาก็อัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับเว็บนี้วันที่ 16 มีนา 2565 นะครับ โอเค ก็ได้เพิ่มการถอน Binance นะครับ ค่าธรรมเนียม0นะครับ USDT Binance นะครับ ก็ได้เพิ่มเข้ามานะครับ นี่นะครับ เว็บเขาก็ได้อัปเดตข่าวสารอยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็มาดูตรงข่าวสารได้เลยนะครับ ตรงนี้ โอเค นี่นะครับ ข่าวสารตรงนี้เว็บก็อัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ วันที่ 2 มีนานะครับ ตรงนี้ว่าเพิ่มอะไรมาบ้างนะครับ โอเค วันที่ 18 กุมภาเมื่อปีที่แล้วนะครับ อันนี้ของปีที่แล้วนะครับ โอเค อันนี้น่าจะของปีนี้นะครับ 2022 นะครับ ต้องขอโทษทีด้วยนะครับ นี่นะครับ เขาอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ อันนี้จะเป็นของปีที่แล้วนะครับ อัปเดตเป็น V1.1.3 นะครับ อัปเดตแพลตฟอร์มของเขาให้เป็น V1.1.3 นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ โหมดสมดุล โหมดการถอนนะครับ วิธีการถอนนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาอยู่ตรงประวัติย่อนะครับ ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าถอนตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำนะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 500 เหรียญนะครับ เข้ากระเป๋า Faucet Pay นะครับ อย่างนี้ โอเค นี่นะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 500 โทเค็นนะครับ ก็จะถอนเป็นกระเป๋า Faucet Pay นะครับ ตรงนี้นะครับ ค่าธรรมเนียมของ Faucet Pay คือ 0% นะครับ ค่าธรรมเนียมของ BSC นะครับ อยู่ที่ 0.200 นะครับ ค่าธรรมเนียมของ Binance ไม่เสียนะครับ ค่าธรรมเนียมของ Binance นะครับ ค่าธรรมเนียม Coinbase ไม่เสียนะครับ ถอนโดยตรง 0.5% นะครับ ค่าธรรมเนียมผู้ชำระเงินก็คือ Payeer นะครับ 0.1 นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆจะถอนไป Binance ก็ต้องเป็น BSC นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ USDT Binance นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ขั้นต่ำของการต้องขั้นต่ำของเหรียญที่เราจะถอนได้ก็คือ 50,000 โทเค็นนะครับ เขาไม่เสียค่าธรรมเนียมแต่เราจะมีขั้นต่ำในการถอนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะถอนไปเหรียญ Litecoin นะครับ เข้า Faucet Pay นะครับ FP ตรงนี้นะครับ โอเค ผมก็จะได้อยู่ที่ 36,924 Satoshi LTC นะครับ โอเค ก็ให้เพื่อนๆเอาที่อยู่ของกระเป๋า Faucet Pay มาใส่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นอีเมลของ Faucet Pay อย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเค พอเสร็จแล้วเรากดที่ถอนตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ผมได้ถอนเหรียญทั้งหมดนะครับ ก็อยู่ที่ 4,205 ถูกส่งไปยังบัญชีของคุณแล้วนะครับ โอเค แล้วก็กดเข้าไปดูที่ Faucet Pay ว่าเหรียญเข้าหรือยังนะครับ โอเค นี่นะครับ 36,940 LTC นะครับ Satoshi LTC การชำระปกตินะครับ โอเค ชื่อเว็บก็ชื่อ makefaucet.com แพลตฟอร์มคริปโตนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค เว็บนี้ก็เปิดมานานมากนะครับ เว็บนี้ก็ยังจ่ายอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำอยู่นะครับ ก็ยังทำได้ต่อเรื่อยๆนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งมาเริ่มทำใหม่นะครับ ก็ทำกันได้นะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ ผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ เว็บที่ผมเคยแนะนำไปแล้วเดี๋ยวผมจะไล่เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆว่ายังจ่ายอยู่หรือเปล่านะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลาผมมาอัปเดตการถอนอย่างนี้เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ